ญี่ปุ่นปลื้มสงกรานต์ไทยค่ะ จัดงานใหญ่สาดน้ำออนเซ็นเชื่อมสัมพันธ์สองประเทศ ญี่ปุ่นเขาปลื้มสงกรานต์ไทยนะคะ เขาเอาไปผนวกเข้ากับงานสาดน้ำออนเซ็นค่ะ เป็นงานประจำปีท้องถิ่นของเมืองเปปปุค่ะ ชาวไทยชาวญี่ปุ่นครื้นเครงม่วนจอยกันสุดๆค่ะ เดือนเมษายนนะคะ ในขณะที่เมืองไทยเราก็โด่งดังในเรื่องของงานเทศกาลสงกรานต์ขึ้นปีใหม่นะคะ ทางญี่ปุ่นเขาก็มีงานคล้ายๆกันในเดือนนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นเทศกาลเกี่ยวกับน้ำเหมือนกันค่ะ โดยเขาจัดล่วงหน้าเราไปก่อน หนึ่ง สัปดาห์นะคะที่เทศบาลเมืองเปปปุจังหวัดโออิตะ ชื่องานนะคะก็คือเทศกาลสงกรานต์เปปปุนั่นเองค่ะ แล้วครั้งนี้นะคะเขาจัดเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ เอาเทศกาลท้องถิ่นของเขาเองนะคะของเมืองเปปปุเนี่ยมาจัดรวมกับสงกรานต์บ้านเราค่ะ เนื่องจากว่าที่เมืองเปปปุเนี่ยเขามีเทศกาลท้องถิ่นนะคะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ เรียกว่างานอุจิมิสุค่ะ ก็คือเทศกาลขอบคุณแล้วก็เล่นน้ำออนเซ็นนั่นเองค่ะเป็นประเพณีเก่าแก่นะคะ และก็ไม่ได้เหมือนกับสงกรานต์บ้านเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าอุจิมิสุนี้นะคะ เป็นการสาดน้ำลงพื้นค่ะ มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะแล้วค่ะ แล้วเขาก็เล่ากันว่าการสาดน้ำลงพื้นเนี่ยจะป้องกันฝุ่นจากพื้น แล้วก็ทำให้อากาศนั้นเย็นลงอีกด้วยค่ะ สามปีที่ผ่านมานะคะ เมืองเปปุเนี่ยเขาเอามารวมกับสงกรานต์บ้านเรานะคะจัดที่ลานหน้าห้างสรรพสินค้าโตกิวะเมืองเปปุ แล้วงานนี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คุณมะม่วงค่ะ อินฟลูดังนะคะ ญี่ปุ่นหัวใจไทย เจ้าของช่องญี่ปุ่นไหมนะคะ เขาก็มาถ่ายทอดบรรยากาศสนุกๆ ให้เราได้ร่วมรับชมกันไปด้วยนะคะ ในช่วงต้นๆคลิปเนี่ย คุณมะม่วงเขาก็พาไปดูการออกร้านนะคะ ของชาวไทยนะคะ ของคนไทยกันเนี่ยแหละค่ะ ก็ทั้งอาหารไทยของใช้ไทย แล้วก็รำไทยนะคะ อยู่ในงานนี้ด้วยค่ะส่วนวันถัดมาค่ะ คุณมะม่วงเขาก็รีวิวให้ดูนะว่าเขาเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพวกชุดสงกรานต์อะไรของเขาเนี่ยแหละค่ะ คุณมะม่วงเนี่ยแต่งตัวเป็นสงกรานต์มากที่สุดในงานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าใส่ทั้งเสื้อลายดอกนะคะ พกทั้งปืนฉีดน้ำมานะคะ ขนมาพร้อมจากประเทศไทยค่ะ ผู้ร่วมงานส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใส่เสื้อกันเสื้อผ้าสีเรียบๆนะ ก็จะมีขาวดำเทาอะไรแบบนี้นะคะ สไตล์คนญี่ปุ่นนั่นแหละคุณผู้ชมแต่ว่าส่วนน้อยนะที่ใส่เสื้อแล้วมันมีสีสันมีลายดอกนะ ถือกระบอกปืนฉีดน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเห็นแบบนี้เนี่ยต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะคะว่าต้องเป็นคนไทยในนั้นแน่ๆเลย โดยที่งานนี้นะคะ สถานกงสุลใหญ่ณเมืองฟุกุโอกะ ได้อัญเชิญพระพุทธรูปประจำสถานกงสุลใหญ่ไปประดิษฐานค่ะ เพื่อให้ผู้ที่ร่วมงานเนี่ยได้มาร่วมกันสรงน้ำ ขณะที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ สำนักงานฟุกุโอกะได้ออกบูธประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ ให้คนญี่ปุ่นเขาได้รับทราบกันนะคะ ซึ่งก็มีชื่อว่า Friend of Thailand ค่ะ ชื่อน่ารักเชียวนะคะ โดยโปรเจกต์นี้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะจัดซ้ำอีกแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตอนนี้เนี่ยทางผู้จัดงานนะคะ เขาแง้มมาว่าจะมีการจัดงานไทยวีคด้วยนะคะ ก่อนที่จะจัดงานสงกรานต์สาดน้ำออนเซ็น แล้วก็เทศกาล Hot Spring Expo ค่ะ เพื่อจะ พี อาร์ เรื่องราวของประเทศไทยโดยเฉพาะค่ะ กระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็ผลักดันการท่องเที่ยวไทยญี่ปุ่นให้ยั่งยืนต่อเนื่องกันไปค่ะ